ด้านข้างเนี่ยก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับผมกล้าให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ยว่ารถมันสภาพนี้เลยรถยังไม่มีการทำอะไรเลยนะครับ Black Top นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเป็น Black Top นะครับตรงนี้คันนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับซื้อง่ายขายคล่องต้อง TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับผมกล้าท้าพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างของรถคันนี้เลยครับเพราะรถคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์ 0804866598 วันนี้นะครับเห็นไหมรถที่อยู่ด้านข้างของผมเนี่ยเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 TRD 2WD นะครับคันนี้เป็นปี 2019 นะครับท่านผู้ชมนะซึ่งเป็นรถที่เข้ามาวันนี้นี่เองครับยังไม่มีการปรับสภาพเลยนะครับยังไม่มีการปรับสภาพเลยป่ะทำไมผมถึงกล้าเอามาทำรีวิวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะเริ่มต้นจากด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับมี bi-beam LED นะครับท่านผู้ชมนะ ไฟตัดหมอกสวยๆนะครับนี่ครับ กระจังหน้าของ TRD สังเกตไว้เลยครับจะเป็นกระจังหน้าโทนสีดำ Black Gloss นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ แล้วก็มาดูด้านข้างนี่ ด้านข้างเห็นไหม TRD ครับจะเป็นล้อ TRD แท้ขอบ 20 นะครับจะมาด้วยขนาดยาง 265 50 R20 นะครับยางเป็นยางปี 2023 นะครับโหดอกเหลือๆลึกๆเลยใช้ได้ยาวนะครับ ด้านข้างเนี่ย ก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับผมกล้าให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ยว่ารถมันสภาพนี้เลยรถยังไม่มีการทำอะไรเลยนะครับผมกล้ามาท้าพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับตรงนี้ หลังคาครับหลังคาจะเป็นสีดำนะครับเป็น Black Top นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเป็น Black Top นะครับตรงนี้ราวหลังคานี่จะเป็นสีเทานะครับตรงนี้ ฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นสีดำไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง LED ตรงนี้นะครับคิ้วโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมรอบคันเลยนี่เห็นไหมตรงนี้ก็เป็น เสา A นะครับตรงนี้เห็นไหมก็จะมี ดำๆตรงนี้กาบ black light นะครับตรงนี้ มือเปิดนะครับเป็นมือเปิดโครเมียมทั้ง4บานนะครับท่านผู้ชมนะมา ผมเปิดแผงประตูมาแล้วนะครับ TRD นะครับภายในเขาจะเป็น two-tone อยู่แล้วนะครับแผงประตูได้เป็น two-tone นะครับกริบเลยไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างเนี่ยเห็นไหม รถเดิมๆเลยครับ สวยๆเลยครับตรงนี้ ยังไม่มีการปรับสภาพอะไรเลยครับกล้าเลยเนี่ยกล้าท้าพิสูจน์เลยบางที่นะครับบอกเลยว่า เขาจะเอารถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมาทำเป็นรีวิวและทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันนะแต่ผมเนี่ยเรียวๆเลยเรียวๆเลยนะครับนี่ TRD นะครับบอกเลยว่ามันจะเป็นดิสเบรก4ล้อตั้งแต่ปี 2016 แล้วที่เป็น TRD นะครับโฉมใหม่นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับตรงนี้ มาดูด้านท้ายกันนี่เห็นไหมด้านท้ายเนี่ย TRD สปอยเลอร์นะครับสีดำนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับคิ้วโครเมียมนะครับมีให้นะครับ คิ้วนะครับ ชุดแต่งของ TRD สีดำคาดฝาท้ายพร้อมโลโก้ Fortuner นะครับนี่โลโก้ Toyota โครเมียมนะครับ 2.8 นะฮะ 2.8 นะครับ TRD SPORTIVO นะครับผมบอกเลยว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วก่อนๆนะครับถ้าเป็นตัว 2.8 นะครับเขาจะมีโลโก้ 2.8 ติดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว 2.4 นะครับเขาจะไม่มีโลโก้ติดนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับเห็นไหม TRD ตรงนี้เขาก็มีชุดแต่งมาให้แล้วตรงใต้กันชนนะครับมาพร้อมกับไฟทับทิมนะครับตัวนี้ไม่มี park sensor ให้แต่เขามีกล้องมองหลังมาให้นะครับกล้องมองหลังนะครับตรงนี้ เรามาดูกันนะครับ TRD มันก็เปรียบเสมือนตัวท็อปคล้ายๆพวกตัว V ครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม ปึ๊บฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูหัวน็อตนะครับนะ ก่อนอื่นนะหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับมีตัวเลขในหัวน็อตอยู่เห็นไหมตรงนี้ครับ ฝาท้ายเดิมมีเม็ดอาร์คเห็นไหมเดิมเดิมเดิมทุกจุดนะครับตรงนี้ฮะ แล้วนะครับนะฮะ ภายด้านหลังเนี่ยฮะด้านหลังเนี่ยพื้นที่กว้างนะครับเอาเบาะขึ้นง่ายนะครับตรงนี้ เบาะขึ้นง่ายเลย ปึ๊บ แขวนไปนะครับ พรมกระดุมมาให้ทั้งรอบคันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะพรมกระดุมมาให้รอบคันแล้วตรงนี้ลักษณะการแขวนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะพอผมแขวนเบาะไปแล้วนะครับมันก็มีพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายนะครับเห็นไหมเพิ่มขึ้นนะครับแต่ส่วนมากอ่ะเราไม่ได้ขนของนะครับเราต้องเอา เบาะแถวที่3ลงนะครับเอาเบาะที่3ลงไว้ เป็นไงล่ะด้านท้ายสวย รถเดิมๆเลยมาดูด้านซ้ายกันเนี่ย ด้านซ้ายนี่ก็สวยครับล้อมงล้อแม็กนี่ไม่มีรอยขีดข่วนรอยเบียดแน่นอนนะดิสเบรก4ล้อนะครับนี่ไหม คัสซีสวยเลยโอ้โห นี่ เปิดแผงประตูมาสวยๆกริปนะครับกริปเลย โครงสร้างเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม รถมันสวยจริงอ่ะเอาง่ายๆ อันนี้ผมบอกแล้วผมแค่ตั้งนะฮะผมเอามาล้างนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ ขัดสีนะครับผมตั้งขายได้เลย นี่นะครับท่านผู้ชมนะ ดูนะครับ สวยๆแผงประตูไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ scuff plate TRD นะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับนี่ scuff plate TRD นะครับตรงนี้ มาดูโครงสร้างนะ เดิมสนิทเลยนะครับเดิมสนิทเลยสวยๆสวยเลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอนตรงนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ท่านผู้ชมดูนะครับเฮ้ย ว่ารถมันสวยขนาดไหนจุดสังเกตผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับเห็นไหม ผมก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูที่หัวน็อตนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆของฝากระโปรงนะครับ โลโก้นะครับโตโยต้าของฝากระโปรงนะครับนี่เห็นไหม เป็นรถเดิมๆผมกล้าท้าเลยนะครับรถนี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพอะไรเลยนะตรงนี้อ่ะให้ท่านผู้ชมดูคานรับไฟหน้าขวามี R อยู่เห็นไหมครับคานหน้านี่เป็นคานเดิมนะครับคานเดิมคานรับไฟหน้าซ้ายนี่นะ มี L อยู่นะครับแผ่นเพจนี่ครับแผ่นเพจตรงนี้ แผ่นเพจเดิมนะครับไม่มีการตอกแผ่นเพจใหม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยรถคันนี้ มันเดิมอะง่ายพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นเครื่องนะเครื่องยนต์2008นะครับมาด้วยแรงม้านะครับ177แรงม้านะครับท่านผู้ชมนี่โหทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอนเลยคันนี้อ่ะ เป็นไงครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมมาดูในห้องเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับว่ามันมี option อะไรบ้างมันมีระบบ safety อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารแล้วนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็น two-tone อยู่แล้วนะครับสีดำกับสีแดงตัดกันเลยครับเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนังสีดำตัดได้สีแดงนะครับท่านผู้ชมโอ้โหระบบ safety นะครับคู่หน้าเนี่ยจะเป็น SRS Airbag ด้วยแล้วก็มีเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าด้วยตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะโอ้โหครบเลยคันนี้ option สุดๆนะครับ option สุดๆนะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่านะว่ารถคันนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับ รถคันนี้ครับเป็นกุญแจ keyless นะกุญแจมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะกุญแจมีดอกเดียว อ่ะเราฟังเสียงก่อนเลยครับว่าเสียงมันเป็นยังไง นี่ครับมันเป็นเสียงเดิมๆนะครับไม่มีการปรับแต่งแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้ เรามาเริ่มต้นจากพวงมาลัยกันดีกว่านะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับมีอะไรบ้างมี multifunction นะครับ traction control นะครับ adaptive cruise control นะครับ paddle shift นะครับตรงนี้นะครับ ก้านปัดน้ำฝนยังเป็น manual อยู่ยังไม่ใช่ auto นะแต่ก้านไฟใหญ่หน้าเป็น auto แล้วนะครับท่านผู้ชม auto แล้วตรงนี้ นี่ครับแล้วก็รถคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นรถปี 2019 นะครับนะเห็นไหมใช้งานมาแล้วนะ 146,356 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนี้ตรงนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับเป็นไมล์แท้แน่นอนใครที่ออกรถกับผมนะครับรถปี 19 คันนี้ครับผมรับประกันหลังการขายให้อีก1ปี 10,000 โลนะครับซ่อมศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นระบบเครื่องเสียงของ JBL นะครับเป็นของ JBL นะรองรับ CD ได้ DVD ได้ FM ได้ AM ได้นะ Google Map ได้นะครับท่านผู้ชมแอร์นะเป็นแอร์ auto นะครับท่านผู้ชมแอร์ auto ตรงนี้อ่ะ แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับช่องเสียบ power outlet USB นะครับ AUX นะครับ ตรงนี้มาครบเลย ฮะ ระบบ safety นะครับ ระบบ safety ก็มี SRS Airbag นะครับ ตรงพวงมาลัย ตรงคนนั่งข้างนะครับ แล้วก็ตรงเบาะซ้ายขวานะครับ เสา A ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้แล้วก็เสา A ด้านหลังนะครับ แล้วต้องใต้คอพวงมาลัย ตรงนี้ครับ มีระบบ safety ของเขานะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือ manual อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ เป็นเบรกมือ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพักรับแขนนะครับช่องเก็บของขนาดใหญ่ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องเก็บของตรงนี้นะครับ ตรง คอนโซลเกียร์นะครับตรงคอนโซลเกียร์เนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นลาย Kevlar แล้วก็ตรง พวกฝาครอบสวิตช์กระจกนี่ก็เป็น black gloss นะครับท่านผู้ชม black gloss ตรงนี้ฮะ เรามาดูเอกสารของรถคันนี้กันดีกว่านะครับนี่ ครับอย่างที่ผมบอกไปรถคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับเลขคัสซีก็จะเป็น MR0GA3GSX00021699 นะครับ เลขเครื่องนะครับก็เป็น 1GD นะครับ 4749837 นะครับคันนี้รถถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ ต่อภาษีปีละเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ผู้ชมดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ต่ออยู่แค่ 3,146 บาทนะครับเพราะว่าปีนี้อาจจะต่อถูกแล้วครับท่านผู้ชมนะ เอาไงว่ารถคันนี้ถ้าเกิดว่าภาษีขาดนะครับ หรือว่าอะไรขาดทางเราเป็นคนจัดการให้นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็น cool box นะครับ ช่องเก็บความเย็นนะครับ ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็นะครับท่านผู้ชมนะ ผมจะบอกว่าตรงหัวเข่าขวาผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตรงหัวเข่าขวาผมเนี่ยก็จะมี start engine นะครับ stop engine นะครับหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ที่ล็อกฝาท้ายนะครับ จะอยู่ตรงหัวเข่าขวาผมเลย ที่เปิดฝาท้ายนะฮะหลังก็อยู่ตรงหัวเข่าขวานะครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านขวานะครับ ตรงนี้นะฮะ ระบบ กระจกนี้เป็นกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าก็สามารถพับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กระจกนะครับ กระจกเนี่ยมันเป็นขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะครับ ขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานเลย นี่ครับ ขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมนะโอ้โหนี่ ครบเลยนะครับ นี่ม่านบังแดดมีไฟ มีกระจกครบสภาพนี่ผ้าหลังคากริบเลยนะครับยังไม่มีการปรับสภาพสวยๆเป็นไงครับท่านผู้ชมนะห้องโดยสารแถวหนึ่งที่หนึ่งเนี่ย ออปชั่นยังเยอะขนาดนี้เลยเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3นะครับว่าเข้าไปแล้วเข้าไปนั่งแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรห้องโดยสารแถวที่3ขึ้นลงลำบากไหมเข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปดูกัน นี่ครับห้องโดยสารแถวที่2นะครับผมขึ้นมาเสร็จแล้วผมก็ต้องปรับแอร์ก่อนเลยนะครับ แอร์นะครับเราเปิดสวิตช์กดปุ่มตรง control แอร์ด้านหน้านะครับปุ๊บนะเห็นไหมมันจะมีไฟเขียวๆนะครับกดให้มันขึ้นนะครับ ตู้แอร์ตู้ที่2ก็จะทำงานนะครับตรงนี้แล้วก็มากด auto นี้เลยให้ เพิ่มนะครับนี่เพิ่มลดพัดลมความแรงพัดลมได้ตรงนี้นะครับแอร์แถวที่2แถวที่3นี่เย็นนะครับนะ เรามาดู option กันเลย option ของเขาก็ พนักเท้าแขนขาดไม่ได้เลยทุกรุ่นต้องมีนะครับช่องวางแก้วต้องมีนะครับตรงนี้ครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูต้องมีมาให้นะครับ แล้วอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามานะครับนี่ แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้าน แล้วก็ช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ เห็นไหม แล้วก็พวกซองครับหลังเบาะไว้เก็บเอกสารต่างๆนะครับนี่ที่แขวนของต่างๆมีให้นะครับตรงนี้ ห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยก็แบบ คลาสสิกพื้นๆทั่วไปเลย เข้ามาแล้วขึ้นลงง่ายเข้ามาแล้วรู้สึกสบายนะห้องโดยสารแถวที่3ดีกว่าตรงนี้ <coughs> ห้องโดยสารแถวที่3นะครับท่านผู้ชมนะ ขึ้นลงง่ายมากนะครับท่านผู้ชมอาจว่าเฮ้ยสมาร์ทขึ้นไปนั่งห้องโดยสารแถวที่3แล้วว่า หนูกลัวหัวเข่าชนหลังเบาะห้องโดยสารแถวที่2เบาะห้องโดยสารแถวที่2สามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ นี่เลื่อนได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเลื่อนได้นะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3พับเบาะแบบนี้นะครับพับเบาะแบบนี้เลยปึ๊บใช่ไหม เหยียบบันไดข้างนะครับ ก้าวเข้าไปอย่างนี้ ก้าวเข้ามาเลย นี่ครับ ก้าวเข้ามาเลยนะครับตรงนี้ อึ๊บ นี่ฮะ นี่ครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้สไลด์เบาะไปนะครับยังไม่ได้สไลด์เบาะไปนี่หัวเข่านี่ headroom เหลือ legroom เหลือนะครับไม่ชนนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เลยตรงนี้ คันนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับซื้อง่ายขายคล่องต้อง TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเอารถคันนี้ขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างแล้วก็พาท่านผู้ชมนะครับไป test drive ไปโดดคอสะพานว่าเฮ้ยช่วงล่างรถที่เข้ามาใหม่ก่อนที่ผมจะเอาปรับสภาพมันดีจริงไหม ไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมกล้าท้าพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างของรถคันนี้เลยครับเพราะรถคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพผมจะให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลยครับว่าช่วงล่างมันเป็นอย่างไรนี่ครับนี่ครับช่วงล่างด้านหลังนะครับ เจ้าของเดิมนะครับได้เปลี่ยนโช้คมาเป็นโช้ค Profender นะครับมาแล้วนะครับคู่หน้าคู่หลังนะครับนี่แล้วก็สปริงนะครับยังเป็นสปริงเดิม TRD อยู่นะครับยังเป็นสปริงเดิม TRD อยู่ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับแล้วช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับผมบอกเลยว่าชุดเหล็กกันโคลง1ชุดพร้อมกับ Profender คู่หลัง1ชุดแล้วก็สปริง TRD 1ชุดนี่ผมบอกแล้วช่วงล่างดีมากนะครับเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันนะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยอ่ะฮะเจ้าของเดิมนะครับก็เปลี่ยนโช้คเป็นโช้ค strut Profender มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่สปริงยังเป็นสปริง TRD เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ ตรงนี้แล้วมาดูช่วงล่างกันช่วงล่างผมจะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกล่าง บูชปีกนกบน แล้วก็พวกลูกหมากกันชักต่างๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับคันนี้โอ้โห สวยๆพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมกล้าเลยอะกล้าท้าพิสูจน์เลยนะครับนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปพาท่านผู้ชมนะครับไปโดดคอสะพานดีกว่านะว่าเฮ้ยช่วงล่างรถที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังไม่มีการปรับสภาพมันจะเป็นอย่างไรไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับ ดูแล้วช่วงล่างครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นเครื่อง 2008 นะครับ 177 แรงม้านะครับ ขับ 2 นะครับ ผมบอกเลยว่า ทั้งเร็วทั้งแรงนะนี่ครับช่วงล่างนะครับ ผมปล่อยมือนะ บอกเลยว่าโดดคอสะพานมาแล้ว ไม่มีการดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับ ช่วงล่างนี่ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ผมกล้าท้าพิสูจน์เลยครับ กล้าแบบที่ผมกล้านะครับ ให้ท่านผู้ชมดูรถขนาดรถเข้ามาวันนี้ผมเอามาทำรีวิวเลยนะครับผมกล้าเลยครับว่ารถคันนี้มันดีจริงนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงครับรถมันดีจริงนะครับนะรถมันดีจริงนะสภาพต่างๆ ที่ท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถนี่ยังไม่มีการปรับสภาพนะตรงนี้อ่ะผมบอกเลยรถมันพร้อมใช้ เดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8V นะครับ 2WD ปี 2019 สีขาวมาขายเท่าไหร่ แล้วมีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างไปฟังราคากัน เป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรถเข้าใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เรามาฟังราคากันดีกว่าครับ ว่าวันนี้ผมเอา TOYOTA FORTUNER 2.8V นะครับ 2WD นะครับ ปี 2019 มาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับผมเอามาขายในราคา 988,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า 988,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ออกรถยังมีอยู่นะครับนะ เงื่อนไขพิเศษ รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดฤดูสัญญานะครับ ยังมีอยู่นะครับ คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิคา 0804866598 ก่อนจบคลิปนะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารุ่นไหนมานำเสนออีก วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com